สวัสดีครับ จบไปแล้ว เกมที่กลับมาสู่ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับ cleansheet ชัยชนะที่เปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธ ไป 3-0 เนี่ย ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์เนี่ยก็สวิงกลับมาอยู่ที่ liverpool ครั้งหนึ่งเพราะจำนวนเกมเนี่ยมันเตะเท่ากัน แต่ liverpool นาทีนี้เนี่ยนำอยู่ 3 แต้ม และประตูได้เสียก็กระชับเข้ามาเหลือ เป็นรองอยู่ 4 ลูกซึ่งไม่น่าจะใช่ปัญหาก็เสียดายครับที่เกมนี้เนี่ยยิงเพิ่มไม่ได้ โอกาสเยอะแต่ ผู้เล่นในแนวรุกของเราเนี่ยจบสกอร์ไม่เด็ดขาดเอง จากช่วงต้นเกมเนี่ย บอร์นมัธดูมีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แรกๆเลยเนี่ยเจ้า แรนเฟรเซอร์เนี่ยก็ได้มีโอกาสหลุดเข้าไปแล้วก็ได้ยิงนะครับแต่ก็ติดเซฟของอลิซง จากรายชื่อผู้เล่นเนี่ย ทางฝั่ง liverpool เจ้าบ้านก็มีอลิซง ฟานไดค์มิลเนอร์โรเบอร์สันมาติปฟาบินโย ที่กลับมาก็เจ้าวานาดุมนะครับเนบิเกตา ฟิมิโนซาดิโอมาเน่ซาร่า จากการที่วานาดุมเนี่ยกลับมา ก็ทำให้สถานการณ์ของแนวรับแนวรุกนะครับความสมดุลในแดนกลางแล้วก็การเชื่อมต่อเกม มันกลับมาดีขึ้น แต่ช่วงต้นเกมเนี่ย สไตล์การเล่นหรือฟอร์มการเล่นมันยังไม่ดีนัก จนกระทั่งผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก20นาที นะครับ liverpool ก็เริ่มเล่นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในนาทีที่ 23 ต่อ 24 เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ liverpool ได้เตะมุมนะครับ เตะมุมเข้ามาในจังหวะแรกเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยสกัดบอลออกไปได้แต่บอลมันก็ยังกลับไปทางฝั่งขวาของเราอยู่นะครับ มิลเนอร์ก็เปิดกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง ก็ ในจังหวะนั้นแหละครับเป็นจังหวะเตะมุม จังหวะที่เปิดเข้ามานี่แหละ เจ้าซาดิโอมาเน่ก็สอดตัดหน้า โฉบตัดหน้ากอสลิงนะครับเข้าไปโขกเข้าประตูไป เป็นลูกที่มันดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับ เป็นบอลที่ เนบิกิต้าเนี่ย rebound แล้วก็จ่ายบอลคืนมาให้เจ้า มิลเนอร์ แล้วมิลเนอร์ก็เปิด assist เข้ามานะครับถือว่าเกมนี้ก็เป็นได้ assist เพิ่มอีกแล้วนะครับตอนนี้ assist ของมิลเนอร์เนี่ยก็แซง เดวิดเบคแฮมไปแล้วนะครับ ประตูแรก มาซาดิโอมาเน่เนี่ยก็ ยิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับ3เกมหลังนี้นะครับตอนนี้ทะลุขึ้นมา12ประตูแล้ว ก็จากนั้นมาเนี่ยในนาทีที่34จังหวะดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นจังหวะ ที่เราเข้าไปบีบบอลจากริมเส้นนะครับ ซึ่งเป็นเนบี้กีตาเป็นซาดิโอมาเน่แล้วก็เป็นแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย ช่วยกันไปบีบ แล้วก็ได้บอลมานะครับบอลมันมาอยู่ที่แอนดรูโรเบอร์สัน โรเบอร์สันก็เงยหน้ามองแล้วก็เปิดเข้าไปใน จังหวะที่ วานาดุมเนี่ยวิ่งสอดเข้ามา วานาดุมก็ยกเท้าเกี่ยวบอล แล้วก็หันกลับเข้าไปมองไม่มีตัวสอดเข้ามาในจังหวะที่ตัวเองพอจะจ่ายได้ก็เลยตัดสินใจดีดข้ามมือผู้รักษาประตูอาร์เธอร์บูรุกของทางฝั่งบอร์นมัธเข้าไป บูรุกก็คิดว่าลูกนี้ น่าจะจับบอลลงก่อนแล้วยิงนะครับดูลักษณะการผวาเนี่ยเห็นได้ชัดว่าไม่พร้อมที่จะเล่น แล้วก็ครึ่งแรกก็จบแบบ liverpool นำอยู่ 2-0 จากนั้นมาเนี่ยเริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานนะครับในนาทีที่47-48เนี่ย liverpool ก็มาได้ประตู จากจังหวะลูกทุ่มนะครับ มิลเนอร์ได้บอลทุ่มก็ ขยับถือบอลเดิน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 ขึ้นมาจากนั้นก็ ทุ่มในจังหวะแรกเนี่ยเป็นฟิมิโน่วิ่งมาแต่ฟิมิโน่ก็มีตัวตามประกบ ฟิมิโน่ก็ fade ตัวออกไป ซาดิโอมาเน่เนี่ยก็ ขยับตามเข้ามาก็ได้บอลทุ่ม ได้บอลทุ่มเสร็จปั๊บเก็บบอลลงแล้วก็ พลิกตัวกลับแล้วก็จ่ายบอล เข้าตรงกลางนะครับผ่านระหว่างช่องของผู้เล่นทางบอลมัด ที่ตรงนั้นเนบี้กีต้าเนี่ย ยืนอยู่แตะบอลลงเงยหน้ามองแล้วก็จ่ายในลักษณะบอลมันติดไซก้อยนะครับ ปั่นปั่นไปตกนะบอลมันก็ตกแล้วมันมี spin มันก็รอจังหวะฟิมิโน่เนี่ย speed บอลเข้าไปเบียด speed เข้าไปเบียดรับบอลได้พอรับบอลได้ครองบอลซาร่าก็วิ่งตัดจากริมเส้นเข้ามานะครับฟิมิโน่ก็ ดึงบอลกลับมาด้านหลัง เข้ากับจังหวะวิ่งของซาร่าโฉบเข้ามาเกี่ยวบอลแล้วก็ยิง ได้ประตูที่3แบบ ความสัมพันธ์ของการทำเกมเนี่ยมันชัดเจนมาก แต่จากนั้นก็มีโอกาสอีกเยอะเลยแต่ liverpool ก็ทำไม่ได้ ในที่สุดก็ ชนะไปด้วย3-0ซึ่งก็ทำให้ลูกได้เสียเนี่ยขยับ กลับเข้ามาอยู่ในระยะห่างอยู่ที่4ประตูนะครับแต่แต้มของ liverpool ตอนนี้เนี่ยก็นำอยู่ที่65แต้มนะครับแมนซีอยู่ที่62แต้มแต่ลูกได้เสียเรายังไปรองอยู่4ลูกนะครับ ลูกเกมนี้เนี่ย ผลที่มันออกมาทำให้ จำนวนเกมที่มันเหลืออีกทั้งหมดเนี่ย12 เกมแต่สถานการณ์ ทั้งแมนซิตี้กับ liverpool เนี่ยอยู่ในลักษณะที่ liverpool เนี่ยนำอยู่3แต้มใครที่ถอดใจอยู่เนี่ย ก็กลับมามีความหวังได้แล้วนะครับ ถ้ามาดูในบรรดารายชื่อผู้เล่นของทาง liverpool เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามี ผู้เล่นหลายๆคนก็กลับคืนมาฟอร์มคืนฟอร์มมาโดยเฉพาะไวนาดุมเนี่ย มาช่วยเกมได้เยอะนะครับ ไวนาดุมกลับมาเนี่ยทำให้ทรงบอลเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆเนบิกิต้ากล้าเล่นมากขึ้น มาดูไล่เรียงไปทีละคนดีกว่านะครับ อลิซงเบเกอร์นะครับได้ออกแรงเซฟตั้งแต่นาทีที่1นะครับ1ต่อนาทีที่2นี่แหละนะครับ ผ่านนาทีที่1ไปไม่กี่วินาทีก็ ไรอันเฟรเซอร์ก็หลุดเข้าไปยิง ก็ได้ถมเข้าไปปัดบอลทิ้งนะครับ บอลหมัดเนี่ยมีจังหวะทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษหลายหน ก็ดูแล้วเนี่ยแนวรับของเราเนี่ยก็ดูรวนๆอยู่ แต่ แดนกลางเนี่ยมาช่วยดีก็เลยไม่ได้มีปัญหามากมายนักนะครับ หลังจากเซฟตรงจังหวะนั้นแล้วเนี่ย ในจังหวะอื่นๆก็ไม่ค่อยมีจังหวะอันตรายเท่าไหร่อลิซงเบเกอร์เนี่ย ผมให้ที่7คะแนนนะครับเกมนี้ เจมส์มิลเนอร์เกมนี้เล่นแบ็คขวาเนี่ยการยืนตำแหน่งเนี่ยแม่นขึ้นนะครับและ จังหวะเติม จังหวะเปิดลูก set piece ลูกเตะมุมทำได้ดีแล้วก็ได้ assist ด้วยเกมนี้ เจมส์มิลเนอร์เนี่ยถือว่ากลับมาเล่นในแบบที่เราคาดหวังได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย การยืนตำแหน่งไม่แม่นแล้วก็พอหลุดแล้วกลับมาไม่ค่อยทัน แต่เกมนี้ทำได้สมดุลดีมากนะครับและยังช่วยบีบมาช่วยในแดนกลางได้ด้วย มีก็มีลูกทุ่มที่ทุ่มได้เปรียบจนกระทั่งมาได้ประตูที่3ด้วยนะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ยผมก็ให้7นะครับให้7 7.5 แล้วกันนะครับ เจมส์มิลเนอร์ค่อนข้างชอบการเล่นของเจมส์มิลเนอร์นะครับแอนดรูโรเบร์ตสันได้ assist เกมนี้นะครับ แอนดรูโรเบร์ตสันเนี่ยความขยันขันแข็งจังหวะในเกมรับมีจังหวะที่ตามลงไปแล้วก็ไปช่วยเซฟหลายหน คือเพื่อนรองและซ้อนไม่ดีทำให้แอนดรูโรเบร์ตสันเนี่ยต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแต่การวิ่งเข้าไปตัดบอลเข้าไป เสียบบอลเนี่ยแม่นยำแล้วก็ อ่านจังหวะได้ดี เลยทำให้ liverpool เนี่ย รักษา clean sheet ในเกมนี้ได้แถมยัง assist เกือบ assist ถึง2ลูกด้วยซ้ำไป นะครับแต่ลูกที่จ่ายให้วานาดุมเนี่ย สวยมากนะครับทำให้วานาดุมเนี่ยเงยหน้ามองแล้วก็ตัดสินใจลองเสี่ยง ดีดบอลข้ามหัวหลังจากยิงได้เนี่ยไวนาดุมก็มีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะครับแอนดรูโรเบร์ตสันก็เอาไป 7.5 นะครับ ฟาบินโยเนี่ยก็ช่วยเก็บกวาดในแดนกลางทั้งช่วยไล่ press ไล่อะไรจังหวะเคลื่อนที่ไปดักบอลนี่ทำได้ดีฟาบินโย แต่บอลสวิชบอลจ่ายบอลยาวๆเนี่ย ยังไม่ว่องไวไม่เร็วเหมือนอย่างที่เคยเป็นสักนิดนึงยังขาดไปหน่อยนึงนะครับ ฟาบินโยเนี่ยผมให้7นะครับ ไวนาดุมเนี่ยเป็นตัวที่กลับมากระตุ้นฟอร์มของทั้งทีมเลยนะครับทำให้สมดุลในแดนกลางทั้งเกมรุกเกมรับในการ pressing ก็ดูแน่นขึ้นคือ press แล้วมันได้บอลไม่เหมือนก่อนหน้านี้ press แล้วมันไล่ไม่สุดยืนไม่ชิดพอนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย สามารถดิ้นหลุดจากการ press ออกไปได้ ไวนาดุมเนี่ยกลับมาแต่สภาพร่างกายไม่เต็มก็เลยต้องถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ 77 ให้ TAA นะครับเจ้าหนูเทรนต์ลงมาแทนไวนาดุมเนี่ย เกมนี้ควรจะได้ Man of the Match นะครับเพราะว่าสอดเข้ามาในแง่ของการเชื่อมเกมก็ทำได้ดีแล้วก็การสอดเข้าไปยิงประตูได้ก็ถือว่า ทำผลงาน ในลักษณะที่เคยเล่นให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยกลับมาได้ด้วยก็คือการยิงประตูนี่แหละ มีโอกาสมีความมั่นใจในการยิงประตูมากขึ้นเกมนี้เนี่ยพยายามอยู่หลายหนนะครับไวนาดุมเนี่ยเอาไป8นะครับ เนบิกีต้า ความมั่นใจกลับมาเยอะแล้วนะครับดูจากการเล่นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจังหวะในช่วงต้นเกมเนี่ย ก็ยังดูอยู่ไม่ได้มั่นใจสักนิดนึงความมั่นใจยังไม่เท่าไหร่หลังจากนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยกล้าเล่น ในจังหวะลูกการสอดเข้าไป แซะไปตัดการเกี่ยวบอลการดึงบอลในมุมแคบๆแต่จังหวะการเติมการ follow เข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย ยังขาดอะไรนิดนึงนะครับ เนบิกีต้าเนี่ยผมให้ 7.5 นะครับเกมนี้เล่นดีจริงเล่นดี บอลที่จ่ายติดไซด์เนี่ยทำให้ฟีมิโน่เนี่ยได้เปรียบเลยนะครับ จ่ายทะลุช่องไปจากที่ได้บอลจากมาเน่มาแล้วก็จ่ายติดไซด์ แล้วบอลสวยๆอย่างเงี้ยนะครับจ่ายได้หลายหน ก็มีจ่ายบอลเสียบ้างนะครับแต่เนบิกีต้าเนี่ยเอาไป 7.5 แล้วกัน ฟีมิโน่ได้1 assist นะครับจังหวะการเล่นของฟีมิโน่เนี่ยผมว่าน่าพอใจ แต่ช่วงการตัดสินใจในหลายๆครั้งก็ไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ผมมองว่าในที่สุด ผลงานของ ฟีมิโน่เองอ่ะ ก็ น่าจะทำให้ จังหวะเกมของ liverpool เนี่ยกลับมาดีขึ้น ซาดิโอมาเน่ พอช่วงแรกเนี่ยเห็นความกระตือรือร้นชัดเจนมากในครึ่งแรก พอเข้ามาครึ่งหลังเนี่ยดูการเคลื่อนที่ของซาดิโอมาเน่เนี่ยก็ไม่มากเท่าเดิมนะครับได้บอลไม่เยอะเท่าเดิม เหมือนกับเปลี่ยนจังหวะเพื่อให้บอลมันไม่ไปโหลดไปที่ซาดิโอมาเน่มากนักนะครับ แต่จังหวะของการได้สกอร์ในประตูแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นโขกที่ดี ขึ้นโหม่งกดลงพื้นแต่ดูจากภาพช้าเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันมีจังหวะล้ำหน้าอยู่เล็กน้อยนะครับ โขกแล้วมันลงพื้น ก็ถือว่าลูกนี้ได้ประโยชน์จากการตัดสินของกรรมการอีกแหละนะครับ ก็ ซาดิโอมาเน่เนี่ยผมก็ให้ไป 7.5 นะครับเล่นดีต่อเนื่องยิงมา3นัดแล้วนะครับ โมซาร่าเนี่ยเกมนี้มีความพยายามสูงมาก พยายามอยู่หลายครั้ง แล้วก็ในที่สุดก็ได้จังหวะแบบที่เราคุ้นตาก็คือการประสานงานกับฟิมิโน ซึ่งการวิ่งสอดตัดมาจากริมเส้นนะครับ โดยฟิมิโนเนี่ย ดึงบอลย้อนกลับมาให้ เข้าจับจังหวะที่ทางซาร่าเนี่ยวิ่งสอดเข้ามาพอดี เกี่ยวบอลเข้าไปแล้วก็ จบสกอร์ได้อย่างที่ต้องการ ก็ ทั้งในบรรดาตัวจริงทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าพอใจ โมซาร่าเนี่ยผมก็ให้ 7.5 นะครับ ทางตัวสำรองเนี่ย เจ้าหนูเทรนต์ เกมนี้เนี่ยแทบไม่เล่นเกมรุกเลย ลงมาในนาทีที่ 77 เนี่ยก็บุกสนุกเลยครับ เพราะว่าบอลหมัดเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ลงไป คือพยายามที่สวนแหละนะครับ แต่ว่า ลักษณะมันไม่ทันจังหวะการเล่นของผู้เล่น liverpool จริงๆ เจ้าหนูเทรนต์เลยก็เลยได้หลุดเข้าไปมีโอกาสได้ยิงด้วยนะครับ แต่ ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ จังหวะจบสกอร์ก็ยังไม่ดีนะ ผมให้ไป 6.5 แล้วกันนะครับ ถือว่าเล่นได้เข้าตา จังหวะที่ช่วยในเกมรับก็ดูดีนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็ดีว็อกโอริกี้ที่ลงไปแต่ เวลามันไม่มากอะนาทีที่ ปลายๆและนาทีที่ 87 แล้วนะครับ แล้วก็เดนิสเซอร์ริก ทั้งสองคนเนี่ยไม่ให้คะแนนแล้วกัน แต่ก็มีเกือบๆนะ เจ้าโอริกี้นี่เกือบๆได้ยิงในจังหวะที่เราหลุดเข้าไปหลายคน เพียงแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะบอลมันกระชั้นไปนิดนึง ก็เลยไม่ได้สกอร์ เกมนี้ถือว่าน่าพอใจทำให้สถานการณ์ที่ใครคิดว่ากดดัน แต่ดูต้นเกมก็ต้องว่ายอมรับว่า liverpool เนี่ยเกร็งนะ หลังจากนั้นก็ดีขึ้น ดูผ่อนคลายขึ้นเนบี้กีต้าเนี่ย เล่นแบบที่คุ้นๆตาที่ดูจากคลิปตอนเล่นให้กับไลป์ซิก จากผลงานตอนนี้นะครับ เหลืออีก 12 เกม เตะไป 26 เกมแล้วนะครับ จากจำนวน 38 เกม ก็ถือว่านาทีนี้จังหวะการลุ้นแชมป์ แล้วก็เกมที่ liverpool จะเล่นต่อไปก็เป็นเกมในบอลยุโรป เจอพี่เสือ หลังจากเกมนี้ liverpool จะได้พักค่อนข้างนานนะครับ พักร่วมๆ10 วัน ดังนั้นก็คล็อปก็จะพาทีมไปพักผ่อนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนี่ยก็บอลยุโรปนะครับ กลางสัปดาห์โน้นนะครับ สวัสดีครับ